ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit นะคะ วันนี้ก็มาทานข้าวผัดนะ โอ้โห เห็นไหมฮะ แครอท แครอทสวยๆ แกะแครอทสวยๆ แล้วก็มีผักค่ะ มีกะหล่ำปี ลวกนะคะ แล้วก็ใส่ พริกเสฉวน ดูสิ เป็นยังไง นะคะ นึกอยากกิน อืม อืม อืมอืมอืม น้ำปลาใส่กระเทียมเยอะๆ อืม ใส่กระเทียมเยอะๆ ใส่ต้นหอม กระเทียมสดนะฮะ ทำให้เลือด ไหลสะดวก ไม่มีการติดขัดค่ะ ข้าวผัดใส่ไข่ อืม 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 อร่อย อร่อย ใส่น้ำมะนาว ใส่โพแทสเซียมคลอไรด์ low salt นะฮะ เนี่ยค่ะ ตา เลือด เขาเรียกอะไร ตาห่อเลือด คือเลือดของเราเลือดของพี่จุ๋มเนี่ยมีแอสไพรินอยู่มันทำให้เลือดมันจาง เลือดมันบางไม่ใช่เลือดมันจางเลือดมันบาง ก็ออกง่าย นะคะอืม ต้องรีบไปแก้ปั๊ม เพราะเลือดเนี่ยถ้ามันออกในตามันก็ไม่ไม่ไม่อันตรายแต่ถ้าไปออกในสมองมันก็อาจจะมีปัญอันตรายนะฮะ รีบไป แก้ไขปั๊ม ทำให้หลอดเลือด ไม่มีอะไรอุดตัน เราจะได้สุขภาพแข็งแรงอะนะคะ อร่อยมาก มีต้นหอม แล้วแครอทแกะสลักค่ะ เหมือนเหมือนนั่นนะคะเหมือน ดินสอ ที่เหลาดินสอนะคะ แล้วเราก็มา ห่อห่อให้มันเป็นดอกไม้ นะคะที่เหลาดินสอแล้วเราก็มาห่อห่อให้เป็นดอกไม้ค่ะ สวยงาม อืม พริกที่กินเนี่ยมัน มีทั้งพริกเผ็ดแล้วก็พริกไม่เผ็ดนะคะพริกแดงใหญ่นี่มันไม่ค่อยเผ็ดอะค่ะ ชอบกินพริกเผ็ดๆค่ะ นะคะ ไข่ก็ไปช่วยหลอดเลือด เอาแคลเซียมออกจากหลอดเลือดนะคะเราก็ไปตากแดดอ่อนๆผักกะหล่ำปี ช่วยไตค่ะ อันนี้นะคะ ไม่เค็มเลยค่ะ คนกินเค็มนี่โรคไตจะถามหานะฮะ พยายามอย่ากินเค็ม เห็นบอกว่าคนไทยมีประมาณ แปดล้านคนที่เป็นโรคไตจะต้องฟอกไตนะฮะ แล้วก็ หลังจากนั้นมาหลายปี เพิ่มเป็นสิบสองล้านคน พวกเราไปชอบกินนั่นกันนะคะไอ้พวกกรอบๆแบบ พวกคริสป์พวกอะไรพวกเนี้ยนะคะ กินก็ไม่มีประโยชน์ด้วย นะคะ เพิ่มหน้าท้อง แล้วทำลายไตด้วยนะเกลือเนี่ย เกลือทำให้ความดันสูงค่ะ กิน low salt ค่ะ นะคะ กิน low salt รสชาติดีค่ะ ที่พี่จุ๋มกินเนี่ยก็รสชาติอร่อย แต่มะนาววิตามินซีนะคะ อร่อยมากค่ะ ถ้ายังไงชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ พี่จุ๋มก็กินอาหารให้ดูแล้วค่ะ ตั้งแต่เดินไม่ได้จนตอนนี้เดินได้ตัดต้นไม้ได้ นะคะ ต่อไปพี่จุ๋มก็จะพัฒนาร่างกายให้แข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ อย่างคนที่เขาเก้าสิบนะฮะกล้ามเยอะๆอยากเป็นแบบนั้น ค่ะแข็งแรงนะคะ คุณอุ๋ยคุณอุ๋ยจากอเมริกาก็แข็งแรงค่ะออกกำลังกายดีมากไปลงยิมอะไรบ้างนั้น นะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ ดูซิพี่จุ๋ม จะพัฒนาร่างกายตัวเองไปได้ขนาดไหนนะคะ โอเคค่ะแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ